สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ เบิ้งเด้อเนี่ยคันนี้จอดเทอเลอร์สูงเจินเทินอีกแล้วนะครับ คันนี้ก็คือ Isuzu D-max All New ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ 2.5 เป็นตัว ZVGS นะครับ แคปยกสูงนะคันนี้แคปยกสูงเกียร์ธรรมดา ปี 2012 นะ ราคาเล้าใจเลย 200,000 นิดๆนะครับ 200,000 นิดๆเท่านั้น มาดูมาชมนี่ สวยมากครับ คันนี้ราคาเบาๆด้วยนะ หน้าหลังเดิม เครื่องช่วงล่างดี สีสันสวยงามนะครับ ฝากระโปรงนะมาดูเลยทีละส่วน ฝากระโปรงเดิมกระจังหน้าเดิม ตัวนี้เป็นโฉม All New นะครับโฉม All New แล้วนะ ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมนะ สีสันรอบคันสวยนะครับ คันนี้เป็นสีเทาสีบรอนซ์เงินนะ รถพร้อมใช้งานนะครับ เนี่ยยกสูงนะ แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบาย ล้อแม็กนะครับ เราแจ้งรายงานเลยนี่ตัวนี้เราอัปเกรดนะล้อแม็กเนี่ยเราอัปเกรดนะครับ เป็นโฉมของ MU-X นะ MU-X ตัวใหม่คุณเด้นี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นโฉม All New All New นะครับเนี่ยลายนี้นะเป็นลายของ All New ตัวใหม่เลยนะ เราอัปเกรดให้นะครับ เพื่อความสวยงามเท่านั้นนะ รถพร้อมนะคันนี้รถพร้อมใช้งานเลย ประหยัดน้ำมันทนทานผมบอกเลยนะ เครื่องยนต์ 2.5 ได้เครื่องตัวเป็นเครื่อง ZVGS ตัว ZVGS นะครับเนี่ยนะของ Isuzu เนี่ยของ D-Max อ่ะเครื่องตัวนี้บล็อกนี้นะประหยัดแล้วก็ทนทานนะครับ คุ้มๆเลย 200,000 ได้สภาพนี้นะสภาพนี้เลยนะครับ ยกสูงนะแคปยกสูงแคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ มาดูมาชมรายละเอียดนะ เราจะพาดูพาชมกันนะครับเนี่ยดูเลยนะ ยกสูงนะ เป็นตัวยกสูงโรงงานนะครับ แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะ ประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ 2.5 ราคาเบาๆ 200,000 นิดๆนะคันนี้นะครับมาดูภายในนะ เบิ้งเอานี่ไหมสภาพภายในดูเลยนะ เบาะนะครับ เบาะภายในเป็นคู่หน้าเป็นเบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานนะ ดูลายผ้านะ เนี่ยอยู่เดิมคงสภาพนะครับ ไม่มีขาดไม่มีถลอกตะเข็บรอยเย็บเส้นด้ายเนี่ยอยู่เดิมๆเลยไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะครับเนี่ยเส้นด้ายเส้นน้อยๆเล็ก ๆ อย่างนี้นะครับ ดูเลขไมล์หน่อยคันนี้นะ คันนี้ไมล์แท้นะไมล์แท้ 200,000นะครับไมล์แท้ 200,000นะคอนโซลนะคอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาว เกียร์ธรรมดา 5 สปีด ประหยัดน้ำมันทนทานนะคันนี้ได้เครื่องยนต์ 2.5 เป็นตัว ZVGS Turbo นะครับเนี่ยต่อไปมาดูแผงประตู แผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะใช้งานได้ปกติ เบาะแคปสวยมากคันนี้เบิ้งเอานี่ไหมเบาะแคปนะครับเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำนะพลาสติกยังไม่แกะตึงเป๊ะเลยนะครับนี่พนักพิงเดิมฝ้าเพดานเดิมสะอาดสวยงามเนี่ยแผ่นบังแดดพลาสติกยังไม่แกะเบิ้งเอารถเนี่ยนะครับนี่คือรถบ้านนะรถบ้านแท้เลยเนี่ยอยู่เดิมคงสภาพนะครับมาดูส่วนต่อไปนะประตูแคปขวาเนี่ยสติกเกอร์เดิมอยู่นะครับอยู่เดิมคงสภาพไม่หลุดขาดหายไปไหนเลยนะ ดูน็อตนะครับเนี่ยน็อตประตูแคบขวาดูน็อตแต่ละตัวนะครับน็อตไม่แกะน็อตไม่ถอดน็อตไม่ติงตัวเลขตัวอักษรอยู่เดิมๆคมๆเลยนะครับดูนะตัวบนตัวล่างเนี่ยดูให้ครบทุกตัวเลยนะมีน็อตกี่ตัวให้ดูเลยนะครับเบิ่งเอาเนี่ยน็อตไม่ติงนะครับยูอิงติงเนี่ยนี่ไหมน็อตไหมยูอิงติงอีหลีนะครับบ่ติงคิง ต่อไปมาดูส่วนนี้นะครับขอบประตูเนี่ยแกะดูนะแกะขอบยางดูเนี่ยเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากอยู่เดิมครบนะครับไม่มีเฉียวไม่มีชนนะเนี่ยอยู่เดิมๆแบบนี้นะทำไมต้องดูเม็ดอาร์คนะครับเนี่ยให้ ดูสภาพนะครับให้ดูสภาพว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมนะ เนี่ยคันนี้ให้ดูรายงานกันอย่างนี้นะ มาต่อไปมาดูห้องเครื่องนะครับสภาพห้องเครื่องยนต์นะเป็นส่วนหัวใจสำคัญเลยนะห้องเครื่องยนต์เนี่ยนะครับของรถยนต์ทุกคันนี่ต่อไปมานะครับดูชมกันเลยนะ คันนี้ดูนะเครื่องยนต์เดิมนะครับเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ 2.5 ได้เครื่อง VGS นะเครื่อง VGS Turbo ตัวนี้รุ่นนี้บล็อกนี้ประหยัดทนทานผมบอกเลยเนี่ยเครื่อง VGS Turbo เนี่ยนะครับ ของ D-Max นะเป็นรุ่นที่ประหยัดแล้วก็ทนทานมากเครื่องนะครับดูเลยสภาพเนี่ยแห้งๆนะ เครื่องแห้งๆใสๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะเครื่องเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับงามอีหลีคันนี้ ต่อไปมาดู นะครับส่วนนี้เพจนะเพจเดิมนะครับเพจเดิมแต่เราแจ้งรายงานนิดนึงอันนี้ก็มีการเก็บงานเก็บสีนะอันนี้นะครับเราให้ข้อมูลนะเก็บสีเพื่อความสวยงามนะครับเพจเดิมนะแผ่นเดิมนะครับรูปดูปลายน็อตด้านล่างเนี่ยก็เรียบเนียนมือนะอันนี้เราแจ้งรายงานนะครับเพราะว่ามีการเก็บงานเก็บสีมานะคานหน้าชิ้นเดิมนะเม็ดอาร์คเดิมนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมน็อตเดิมยังอยู่นะครับมีการเก็บสีเก็บงานเพื่อความสวยงามนะครับลบริ้วรอยนะ หม้อน้ำยังเดิมอยู่นะครับหม้อน้ำเดิมสติ๊กเกอร์เดิมเนี่ยฟองน้ำอยู่ด้านหน้านะครับคานหน้าชิ้นเดิมนะครับมีการเก็บสีให้นะให้สวยงามเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่น็อตเดิมนะครับ คานหน้าฝั่งขวาเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะ ดูขายึดฝั่งขวาตัว R ของเดิมคมกิฟนะครับแก้มขวาเดิมนะแก้มขวาเดิมปั๊มเบรก ABS นะครับมีให้พร้อมน็อตฝากระโปรง <coughs> น็อตฝากระโปรงเดิมนะน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะครับเราแจ้งเรารายงานข้อมูลนะอันนี้คือเก็บสีให้สวยงามนะครับรถมือสองมีริ้วรอยขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะฝากระโปรงเนี่ยนะขอบด้านขวาตัว R ของเดิมโรงงานนะครับเนี่ยลูกศรเดิมเม็ดอาร์คเดิมยังคงอยู่นะครับฝากระโปรงเดิมนะฝากระโปรงชิ้นเดิมโรงงานนะครับขอบด้านซ้ายตัว L ของเดิมขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมแผ่นกันความร้อนมีให้พร้อมนะ น็อตฝั่งซ้ายนะครับน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีเราแจ้งเรารายงานนะครับรถของเราสภาพเป็นยังไงเราให้ข้อมูลที่เป็นจริงนะแก้มซ้ายเดิมซุ้มซอกเดิมนะครับรถเราเก็บสีให้นะครับรถมือสองไม่อยากให้ซีเรียสเรื่องงานสีนะเพราะว่ารถมีการใช้งานมานะครับก็จะมีริ้วรอยนะตามอายุนะครับอายุการใช้งาน นี่นะครับติดเครื่องโชว์ด้วยนี่ รถของเรานะครับติดเครื่องสตาร์ทเครื่องโชว์เลยนะครับฟังเอาบัตรที่นี่ขอให้เครื่องช่วงล่างดีก็คุ้มนะครับรถมือสองเนี่ย ต่อไปมาฟังนะครับนี่ติดเครื่องแล้วนะเครื่องแน่นๆไม่มีเคกไม่มีสั่นเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ 2.5 เป็นเครื่อง VGS Turbo นะประหยัดน้ำมันทนทานผมบอกเลยตัวนี้รุ่นนี้นะครับตรวจสอบเครื่องยนต์เนี่ยดึงแส้ขึ้นมานะครับดูเลยเครื่องดีไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นนะรับประกันการันตีเครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงามนะครับรถพร้อมนะ พร้อมใช้งานเลย 200,000 นิดๆนะคันนี้คุ้มนะครับได้ D-Max All New แคปเปิดได้ยกสูงโรงงานนะนี่นะครับอ่ะต่อไปมาดูรายละเอียดนะส่วนที่สำคัญนะรถกระบะเนี่ยจะพลาดไม่ได้นะครับส่องเข้าไปเนี่ยขอบกระบะนะนี่นะครับสำคัญนะขอบกระบะเดิมดูเลยนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะเนี่ยนะครับอยู่เดิมคงสภาพนะงานสีเราเก็บให้เราแจ้งเรารายงานนะครับ ต่อไปดูแชสซีพูนะแชสซีเดิมสวยนะไม่มีดามไม่มีต่อเลยนะครับไม่มีผุไม่มีก่อนนี่คุ้มนะ200,000นิดๆเนี่ยสภาพนี้คุ้มมากแล้วนะ มาดูล้อแม็กดูยางนะครับตัวนี้ล้อแม็กของศูนย์อีซูซุลายของ All New นะโฉม All New ตัวใหม่เลยนะครับของแท้ของศูนย์ของโรงงานอีซูซุเลยแม็กยางนะครับดูเลยขอบ 18 นะขอบ 18 ซีรีส์ 265/60 นะครับ ยี่ห้อนี้มีปียางไหมไม่มีข้ามไปไม่เป็นไรนะครับดอกยางใช้ได้อีกเป็นปีนะ ดูแชสซีนะครับแชสซีช่วงล่างดูเลยนี่แชสซีเดิมสวยนะครับพูนะเบิ้งเอานะไม่มีดามไม่มีต่อนะไม่มีผุไม่มีก่อนดูเลขแชสซีด้วย D-Max นะครับเลขแชสซีจะอยู่ตรงกลางนะเนี่ยตำแหน่งนี้นะครับดูเลยเลขแชสซีเดิมคมกิ๊บนะครับเบิ้งเอานี่ไหมป้าทั่ว เราพาดูกันอย่างนี้นะรายงานข้อมูลรถนะครับเนี่ยคือเรารายงานข้อมูลที่เป็นจริงนะเนี่ยรถสภาพเป็นยังไงเราให้ข้อมูลนะครับ สีสันรอบคันนี่สวยเลยนะได้สีเทานะคันนี้สีเทาสีบอลเงินนะครับมาดูส่วนท้ายฝาท้ายเดิมตัวนี้เป็นรุ่นตัว ZVGS นะเครื่องยนต์ 2.5 นะครับกันชนท้ายใหม่กิ๊กสวยมากนะครับ มาดูต่อไปนี่กระบะแม็กไลเนอร์นะครับดูกระบะแม็กไลเนอร์เนี่ยของศูนย์อีซูซูพุ่นได้เนี่ยเบิ้งได้เนี่ยนะครับติดมาจากโรงงานติดมาพร้อมกับรถอยู่เดิมคงสภาพนะแม็กไลเนอร์เนี่ยเบิ้งเด้อไม่มีแตกไม่มียุบเลยนะครับสวย 200,000 นิดๆนะครับได้สภาพนี้คุ้มมากนะ ขอบตะเข็บกระบะฝั่งขวาเนี่ยเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมเนี่ยขอบนอกขอบในนะครับอยู่เดิมคงสภาพฝาท้ายเดิมโรงงานนี่นะครับ สวยๆคันนี้ใครหาอยู่นะรถกระบะยกสูงแคปเปิดได้ราคา 200,000 กว่าบาทนะครับนี่มาเอาขอบกระบะซ้ายเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมน็อตเดิมนะครับเม็ดอาร์คขอบนอกขอบในอยู่เดิมคงสภาพฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับ ต่อไปมาดูพื้นลอนกระบะพุ่นนะเขาสิง่ายให้เบิ้งง่ายขึ้นมาคักแน่พุ่นนะล่องอูดลูดอูดลูดอูดลูดนะครับยาวอาดลาดอาดลาดอาดลาดนั่นนะไม่มีซอดไม่มีทะลุเลยนะครับพื้นลอนกระบะเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมนะครับ นี่ ดูกันอย่างนี้รายงานกันอย่างนี้นะครับมุดดูใต้ท้องบัดที่นี่นะครับสายมุดกุดกีแมงกีนุ้นบัดเนี่ย <laughs> ลงไปมุดลงไปพุ่นนะครับพุ่นล้ออะไรยางอะไรมีให้พร้อมช่วงล่างดีชัดซีเดิมสวยนะครับ ใครที่มาดูรถนะมามุดดูได้เลยนะครับเราอนุญาตเต็มที่นะมุดดูได้เลยทุกซอกทุกมุมนะครับ มาดูให้สบายใจนะต่อไปนะครับมาดูเนี่ยขอบนะครับขอบกระบะฝั่งซ้ายเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนี่นะครับกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะสีสันสวยเครื่องช่วงล่างดีรถพร้อมใช้งานคันนี้บอกเลยนะครับคุ้ม 200,000 นิดๆเบิ่งเอานี่แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับภายในสวยมากนะภายในเนี่ยสะอาดสวยงามแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะครับคอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะผ้านะเบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานสะอาดสวยงามมากนะดูขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้ไม่มีรอยขาดรอยถลอกเลยนะครับเบาะแคปเนี่ยเบิ้งได้เนี่ยนี่ไหมเบาะแคปเบาะหนังสีดำพลาสติกยังไม่แกะตึงเป๊ะเลยพนักพิงเดิมนะครับสติกเกอร์มาดูประตูแคปซ้ายนี่อยู่เดิมคงสภาพนะครับแผ่นสติกเกอร์เนี่ยแผ่นเล็กๆบางๆเนี่ยยังอยู่นะยังอยู่เดิมๆเลยนะครับเนี่ยไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะ มาดูน็อต นะครับเนี่ยน็อตเดิมนะน็อตเดิมฝาเดิมดูเลยนะครับน็อตตัวบนตัวล่างนะนี่ไหมนั่นนะครับเบิ้งเอานี่น็อตเดิมฝาเดิมนะครับสวยงามเลยนะ ต่อไปนะครับมาดูขอบประตูนี่ขอบประตูซ้ายนะครับเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานคมกิ๊บนะอยู่เดิมๆแบบนี้สบายใจหายห่วงเลยนะครับนี่ไหม สวยคันนี้ สีสันสวยงามเครื่องช่วงล่างดีราคาเบาๆได้นี่เด้อ 200,000 นิดๆนะครับได้ D-Max All New นะเนี่ยตัวยกสูงนะครับยกสูงโรงงานประหยัดน้ำมันทนทานได้เครื่องยนต์ 2.5 นะมุดดูนะครับใต้ท้องแชสซีฝั่งซ้ายนี่ <coughs> ดูเลยพวกนะครับแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อเลยนะครับไม่มีผุไม่มีก่อนนี่ กระบะนะครับรถกระบะยกสูงแคปเปิดได้นี่ราคานี้เล้าใจเลยคุ้มนะครับภาษีนี่ธันวา68นะธันวา68ปลายปีนะครับใช้งานยาวๆเลยถึงปลายปีเลยภาษีนะ หลังคานะครับ สีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยเย็บรอยซีลเดิม เสาอากาศกลางด้านหน้า D-Max All New นะครับ ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ 2.5 นะ ตัวนี้ได้เครื่องเป็นตัว ZVGS นะครับ ประหยัดน้ำมันทนทานผมบอกเลยนี่ ตัวนี้รุ่นนี้นะ 200,000 นิดๆเนี่ยคุ้มจริงๆนะครับ ได้โฉม All New คุณได้เนี่ย ปาดตัวนี่แม่มานะครับ อ่ะนะ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดที่เราพาดูพาชมสำหรับรถคันนี้นะ ย้ำกันอีกครั้งจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทิร์นอยู่นี่เด้อ Isuzu D-Max All New ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ เป็นตัว ZVGS เกียร์ธรรมดาปี 2012 นะ ราคา 200,000 นิดๆนะครับ 200,000 นิดๆเท่านั้น ใครที่ดูแลชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 0956698777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับ จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ